ขอโอกาสเจ้าค่ะ ขอย้อน
อือฮึ
ย้อนเรื่องที่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่มีพระไม่ทราบว่าถึงพระอรหันต์หรือเปล่านะเจ้าค่ะที่
อือฮึ
มีการทำพอพิจารณาอสุภะแล้วฆ่าตัวตายบ้างจ้างผู้อื่นฆ่าตัวตายบ้างสมัยนั้นนะคะ
อือฮึ อืม
ไม่ทราบว่าท่านสำเร็จพระอรหันต์หรือยังเจ้าค่ะ
ก็พุทธเจ้าไม่พยากรณ์ตรงนี้ไว้
อ๋อเจ้าค่ะ
เนาะ อืม ดูแล้วก็คงจะมีสิทธิ์รอดบ้างล่ะ นะแต่พุทธเจ้าไม่พูดดีกว่า
อืมเจ้าค่ะ
อืม ออกมาบัญญัติห้ามฆ่าตัวตาย คืออะไรที่มัน มันซุ่มเสี่ยงเนี่ย พุทธเจ้าไม่พูดไว้ อืม
อืมเจ้าค่ะ
แต่อะไรที่เป็นประโยชน์แม้นิดเดียวจะพูดไป
จะพูดพูดมากๆเจ้าค่ะ
อืม นะ พระเจ้าเลือกที่จะพูดอยู่ เดี๋ยวคนจำเอาไปไว้ก็ทีนี้ฆ่าตัวตายกันตายเลยนะ ไอ้พวกอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าเห็นก็ทำทำมั่งไปอบายเลยจบเลยทีนี้นะ สวยหนักเข้าไปอีกใช่ไหม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอ่ะนะ
เจ้าค่ะ
แต่ผู้เจ้าใช้อะไรกระต่ายกับช้าง อืม ใช่กระต่ายมันเห็นช้างลงเล่นในบ่อน้ำเนี่ยยืนเอางวงอาบน้ำสบายโอ้ยช้างจะเป็นอะไรที่ไหนมาฉันก็ทำได้โดดไปตุ้มจมเลย
เจ้าค่ะ เจ้า
นะกระต่ายตัวมันเล็ก
เจ้าค่ะ ตัวเล็กกว่าเจ้าค่ะ
อ่าใช่ นะ
เจ้าค่ะขอบพระคุณ
ขามันยังไม่ถึง
ค่ะ
มันลืมไป
ลืม เจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
พระเจ้าก็อุปมาอีกเหมือนกับคนที่ไม่ได้สมาธิ แล้วอยากไปอยู่ป่า พระเจ้าบอกจิตเธอจักปลิวไปจิตจักจมลง นะเตือนอุบาลีไว้ บางคนก็คิดว่าโอ้จะไปอยู่วิเวกผู้เดียวจะอยู่ไม่ ป่าช้าป่าชัดป่ารกชัดแล้วจะได้ดีไปเลย นะไปคนละเรื่องเลยนะ
เปรียบเทียบเหมือนกระต่ายกับช้าง
ใช
เจ้าค่ะ
่ ใช่
เจ้าค่ะ
ดังนั้นดูแล้วที่พระองค์อุปมาคือต้องได้สมาธิก่อนนะ ถ้าโยมจะเข้าป่ารกชัดเนี่ย <coughs> ควรได้สมาธิก่อน แต่ก่อนเคยสัก สิบกว่าปีมาแล้วล่ะเห็นพวกตามภิกขุไปวิเวก ในป่าลึกๆเลยนะ วิ่งกลับมาไม่ทันกันนะอืม กลัวไอ้ท่าไหนก็ไม่รู้นะอืม ก็ออกมาแล้วเลยเพี้ยนๆไปเลย
ก็ อ๋อเจ้าค่ะ
นะอืม
อย่างนี้ก็ต้องมีผู้ที่มีภูมิรู้คอยชี้แนะอยู่นะเจ้าค่ะ
ก็คือควรได้สมาธิอ่ะควรมีองค์ความรู้สักนิดหนึ่งก่อน อืม
เจ้าค่ะ
นะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ไปป่าธรรมดาพอได้แต่ป่ารกชัดเนี่ย นะป่าช้าป่ารกชัดเนี่ยพระเจ้าจะห้ามไว้สำหรับคนที่ยังไม่มีสมาธิอ่า